ครอบครัวเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนสังคม สืบสานวัฒนธรรม วิถีชีวิต ค่านิยม วิธีคิด พฤติกรรม และความเป็นชาติ ซึ่งมีผลต่อการพัฒนาสังคมและประเทศ ครอบครัวจึงเปรียบเสมือนกลไกชิ้นแรกที่ทำหน้าที่หล่อหลอมบุคลิกภาพให้เป็นไปตามที่สังคมต้องการ ปัจจุบันครัวเรือนไทยมีจำนวน 25,723,807 ครัวเรือน การเปลี่ยนแปลงของประชากรที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นผลมาจากอัตราการเกิดที่ลดต่ำลง คนมีอายุยืนขึ้น ตลอดจนความเป็นอยู่ทางเศรษฐกิจและสังคมซึ่งเปลี่ยนแปลงไป ครอบครัวไทยในช่วง 25 ปีที่ผ่านมา พบว่าครอบครัว 3 รุ่นเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และเป็นครอบครัวประเภทหลักในปัจจุบัน โดยเฉพาะในเขตชนบท ครอบครัวพ่อแม่ลูกลดลงประมาณครึ่งหนึ่ง ครอบครัวที่ไม่มีลูกมีจำนวนมากขึ้น ครอบครัวข้ามรุ่น และครัวเรือนคนเดียวเพิ่มเป็น 2 เท่า ครอบครัวแต่ละรูปแบบมีลักษณะเฉพาะตัว มีปัญหาและความต้องการที่แตกต่างกัน การออกแบบนโยบายจึงต้องคำนึงถึงบริบทและลักษณะปัญหาที่ก่อให้เกิดนัยยะสำคัญ เชิงนโยบายหลายประการ มุ่งเน้นการพัฒนาเชิงคุณภาพให้มากยิ่งขึ้น และสร้างให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดี สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ซึ่งได้ให้ความสำคัญกับครอบครัว โดยกำหนดกรอบแนวทางที่สำคัญของยุทธศาสตร์ชาติ ระยะ 20 ปี ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคน และการสร้างความอยู่ดีมีสุขของครอบครัวไทย มุ่งประโยชน์ส่วนรวมให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน เพื่อการพัฒนาในทุกระดับอย่างสมดุล มีเสถียรภาพและยั่งยืน คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ความเห็นชอบและประกาศใช้นโยบายและยุทธศาสตร์การพัฒนาสถาบันครอบครัว พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 เพื่อเป็นกรอบแนวคิดสำคัญระดับชาติในการกำหนดทิศทางการพัฒนาสถาบันครอบครัว ต้องอาศัยการบูรณาการของทุกภาคส่วน รวมทั้งต้องอาศัยความสัมพันธ์ของกลไกตั้งแต่ระดับชาติ ระดับจังหวัดลงไปจนถึงระดับท้องถิ่น กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว เป็นหน่วยงานกลางที่จะประสานการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต โดยเริ่มต้นจากการวางรากฐานของสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็ง กลไกด้านครอบครัวของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในระดับพื้นที่ คืออาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน ซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาชน จิตอาสาที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางในการเฝ้าระวัง ป้องกัน แก้ไขปัญหา ให้คำแนะนำ และส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่ครอบครัว สร้างโอกาสให้ชุมชนได้เรียนรู้และมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถาบันครอบครัวในทุกมิติอย่างต่อเนื่อง วางรากฐานครอบครัวให้มีความเข้มแข็ง สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม อีกทั้งยังเป็นการส่งต่อให้สมาชิกในชุมชนได้เล็งเห็นถึงคุณค่าของการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถาบันครอบครัว พลังจิตอาสาสามารถปลูกฝังในระดับครอบครัว โดยการเรียนรู้ที่จะเคารพและดูแลเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันในเรื่องเพศ เพศวิถี อายุ ถิ่นกำเนิด เชื้อชาติ ความเชื่อ มุ่งเน้นให้ทุกคนตระหนักถึงการมีส่วนร่วมที่เป็นเครือข่ายสร้างสรรค์ครอบครัวและสังคม เพราะครอบครัวเป็นที่แรกที่สร้างการเรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่อย่างเป็นชุมชน และเรียนรู้ที่จะดูแลซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างศักยภาพในการดูแลครอบครัวอื่นๆ ต่อไป พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า พัฒนาประเทศให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน บนพื้นฐานของการเติบโตไปด้วยกัน โดยไม่ทิ้งครอบครัวใครไว้ข้างหลัง No Family Left Behind.